ใช้แอปพลิเคชันที่สะดวกกว่า นะครับใน ผลของการดำเนินการแอปพลิเคชันทั้งหมดเนี่ยผมเองนะครับ
ครับ
ไม่เคยปฏิเสธเลยนะ
ค่ะ
เพราะว่านายวรพลแกมเป็นต้นเนี่ยนะครับนายกสมาคมวิชาชีพผู้ขับขี่รถยนต์สาธารณะแท็กซี่เนี่ยและบริษัทแกร็บแท็กซี่ประเทศไทยเมื่อสมัยปีพ.ศ. 2556 เนี่ย ผมหนึ่งคนแรกของคนไทยที่เซ็น MOU รับรองแอปพลิเคชันครับ
อ๋อ
นะครับพอ ไปดูในสัญญาครับ MOU ผมเนี่ยแหละครับร่วมถ้าผมไม่ร่วมนะครับผมก็ไม่รู้ว่า
ครับ
Grab จะมี Grab ทุกวันนี้ไหมเพราะว่าเมื่อก่อนนั้นเนี่ยมี Easy Taxi มี Uber นะครับ แล้วก็มามี Grab มาตามหลัง
ครับ
Grab ไม่รู้จะไปหาใครก็มาหาผม
ค่ะ
อ่า
เพราะผมเป็นนายกสมาคมผมต้องมีคนให้เขาแน่นอน
อ้าว อ้าวคุณวรพลแล้วทำไมวันนี้อยู่ๆบอกแกร็บเป็นพวกขายชาติแล้วคราวนี้ใครไปสนับสนุนแกร็บถือว่าขายชาติแล้ว
ถามว่าขายชาติขายชาติ Grab ขายชาติเพราะอะไร
อ่า
นะที่ผมพูดเนี่ยผมพูดกับรัฐบาลนะครับผมไม่ได้พูดกับประชาชนนะ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมผมนะ
ค่ะ
อ่า
ผมพูดในวาทกรรมที่ต้องดึงดูด นักข่าวทุกช่องเนี่ยมาลงกฐินลงทัวร์ผมเลยผมยินดี
อ๋อ
เพราะผมต้องการหาข่าวผมทำกิจกรรมทุกครั้งไม่มีข่าวเลยมันเงียบไปเพราะอะไร
ครับ
เรื่องความเดือดร้อนประชาชนเหมือนกันแต่ไม่มีนักข่าวมาทำข่าว
ครับ
นะครับ
ก็เลยต้องพูดให้แรงหน่อย
ดังนั้นการพูดของผม
อ่าให้มันแรงหน่อย
พูดแรงเพราะว่าผมก็เป็นเลขานายกสมาคมข่าวเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
ต้องเรียนทราบว่าตำแหน่งผมก็มีเป็นบกข่าวสำนักข่าวกล้าลุยนะครับ
อ๋อ
ผมก็ต้องพูดแบบลุยๆของผม
ครับ